บริษัท GABLE จำกัดมหาชนหรือว่า GABLE นะครับดูราคาหุ้นล่าสุดเองก็มีการปรับยกฐานกลับขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะครับจากแถวแถวโลบริเวณ3 บาท ไปปลาย 4 บาทต้นๆ มาจนถึงขณะนี้ 4 บาท 84 สตางค์นะครับก็เป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นตามผลประกอบการที่ก็ออกมาแล้วมีพัฒนาการสำคัญเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ดูแนวโน้มน่าจะยังมีการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องซึ่งหุ้น GABLE เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ไม่หวือหวาฉะนั้นลักษณะการเคลื่อนตัวนั้นก็จะเป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกับผลประกอบการนะครับในช่วงที่ตลาดผันผวนก็อาจจะมีความวืดวาด
อืมครับ
นะฮะถูกขายหนักๆลงมาบ้างแต่ถ้าเอาภาพกว้างเนี่ยด้วยเทรนด์แล้วนะฮะก็จะเป็นลักษณะการเคลื่อนตัวตามผลประกอบการนั่นเอง ทีนี้ล่าสุดเนี่ยทางดร.ชัยยุทธชุนหชาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ GABLE ก็ได้เปิดเผยเกี่ยวกับการที่บริษัทนั้นได้ประกาศความร่วมมือกับ Workday นะครับซึ่งเป็นผู้ให้บริการด้านเทคโนโลยีเพื่อการบริหารทรัพยากรบุคคลแบบครบวงจรรายใหญ่ระดับโลกที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า 65 ล้านคน เพื่อต่อยอดการให้บริการด้าน IT Solution ให้มีความแข็งแกร่งและครบวงจรมากยิ่งขึ้นนะครับก็มั่นใจว่าจะมีลูกค้ารายใหญ่นั้นเข้ามาอย่างต่อเนื่องสนับสนุนให้รายได้ในปีนี้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ประมาณ 15% นะครับอันนี้ในแง่ของการเติบโต ทั้งนี้ปัจจุบันมีลูกค้าจากทั่วโลกนะครับที่ใช้บริการแอปพลิเคชันของ Workday มากกว่า 10,000 รายนะครับก็มั่นใจว่าตลาดในประเทศไทยจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในระดับ Double Digit นะครับแล้วก็ภายในปี 2568 คาดว่าจะมีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ขณะเดียวกันบริษัทก็มีการตั้งเป้าหมายในระยะ 3-5 ปีจะมีจำนวนพนักงานที่ใช้แอปพลิเคชันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านรายนะครับแล้วก็มีแผนในการพัฒนาแพลตฟอร์ม Human Capital Management Software เพื่อเข้าไปรับงานทั้งภาครัฐและเอกชนในอนาคต มีข้อมูลจาก Gartner นะครับที่ก็ระบุถึงทิศทางการเติบโตของตลาด HCM Solution ในไทยนะครับช่วงระหว่างปี 2566 ไปถึงปี 2570 เนี่ยมีแนวโน้มเติบโตนะครับขึ้นถึง 18% แล้วก็จากรายงานของบริษัทจดทะเบียน SET100 นะครับในปี 2565 ก็มีการเปิดเผยว่าจำนวนพนักงานในบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยนะครับมีมากถึง 1,66,605 คน ด้วยเหตุนี้เองทาง GABLE จึงเห็นโอกาสทางธุรกิจนะครับในการนำเอาเทคโนโลยีด้านการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลจาก Workday เข้ามายกระดับนวัตกรรม HR Solutions ของบริษัทให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดนะครับสำหรับ GABLE ที่ไปประกาศความร่วมมือกับทาง Workday หลังจากนี้ก็เดี๋ยวคงต้องดูนะฮะแผนดำเนินการ อย่างเป็นรูปธรรมว่าเขาจะมีการขับเคลื่อน เครื่องยนต์ใหม่ตรงนี้เพื่อมาสร้างมูลค่าเพิ่ม กันอย่างไรแล้วมันจะไปสะท้อนออกที่ผลประกอบการในแง่มูลค่าเพิ่มให้กับ GABLE เนี่ยได้อีกมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าดูควบคู่ไปกับการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นอย่างที่รายงานไปตั้งแต่ต้นว่าราคาเนี่ยมันปรับลงมาลึกแล้วก็เริ่มมีการถีบตัวกลับขึ้นมาหลังจากนี้ก็คงต้องติดตามดูผลประกอบการเป็นรายไตรมาสของทาง GABLE นะครับซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยเทรนด์น่าจะเป็นขาขึ้นนะก็น่าจะได้เห็นการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ ครับนะกราฟออกขึ้นมาสวยเลยทีเดียวนะครับผม
อันนี้เสริมเรื่องกราฟใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
<laughs> ครับ